โยโยโยกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth Survivor นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะครับ ผมจะมาพามาทำปูนซีเมนต์นะครับผม นี่เลย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับผมตอนนี้ ทำอันนี้ไป นี่เอาน้ำมาใส่นี่นะครับ ของที่ต้องใช้ เดี๋ยวผมจะพาไปหาทรายด้วยนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับว่าทรายนะ drop ที่ไหนนะครับผม ส่วนปูนซีเมนต์เอามาทำอะไรล่ะหรอ นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในนี้ ทำหลายอย่างมากเลยนะครับซีเมนต์เนี่ย หนึ่งก็กำแพงบ้านแล้วครับกำแพงบ้านก็ต้องได้ใช้นะทุกคน กำแพงเลเวลไหนไม่รู้อะเลเวลสี่หรอเลเวลสี่หรือเลเวลห้าเราไม่รู้ ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับทำแค่กำแพงเหล็กแค่ชั้นนอกเฉยๆ ชั้นในดิ นี่นะครับ ตรงนี้อัปเดต นี่เห็นปะไม่ได้ใช้ที่ห้าสิบอันซีเมนต์ แล้วก็รู้สึกว่าจะเปิดแผนที่ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปิดแผนที่อีก ห้าสิบหรอ แล้วก็ทำบ้าน โหเยอะครับผม จริงๆต้องทำไว้ตลอดนะทุกคน เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะ นี่เลย มาทำกับเจ้าเครื่องไอ้นี่แหละ ข้างหน้านี่แหละ นี่เลยข้างหน้านี้ นี่ โอเค เราไปหาทรายกันดีกว่าครับ ของช่องผมก็เปิดไว้ประมาณนี้นะครับ ป่ะ ดูกันครับผม ก่อนอื่นขอเปลี่ยนของแป๊บหนึ่งนะครับ เอาของ พวกเก็บมา ไม่มีช่องนะครับผม ช่องไม่มี โอเค ประมาณนี้แหละครับ การไปแมปนี้ก็ต้องใช้เรือนะครับ เราต้องต่อเรือให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะไปได้นะทุกคน ต่อเรือเสร็จแล้วใช่ไหม เรือเราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้กดไม่ได้ เราต้องทำกล่องให้เสร็จก่อน นี่ โอเค มาขึ้นเรือตรงนี้นะครับผม ถ้าใครที่หาที่ขึ้นเรือไม่เจอนะ นี่เลย ป่ะ นานแล้วเนี่ยไม่ได้ไปนะครับ ผมจำได้ว่า ต่อเรือเสร็จใช่ไหม ก็น่าจะไปอยู่ครั้งหนึ่ง ครั้งแรก แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สองนะครับ ที่ผมมานะ แมปมันจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่ ถ้าตรงนี้ต้องเปิดแผนที่ที่เสาสัญญาณนี้ก่อนนะครับ เห็นเสาสัญญาณไหม นี่ ตรงนี้ ให้เราหา น่าจะทำเป็น เขาเรียกอะไร หอสังเกตการณ์เหรอ หอคอยอะ ซ่อมหอคอยก่อนถึงจะไปได้นะครับ ถึงจะเปิดแผนที่ตรงนี้มา อันนี้เรามาที่เหมืองทรายก่อนนะครับ นี่โผล่ตรงนี้สิ่งแรกที่ต้องทำคือนี่เลยครับเห็นไหมเห็นสาหร่ายที่พื้นไหมครับเขียวๆนี่ต้องเก็บนะครับเพราะว่าแมปหนึ่งน่ะ มีแค่นี้เดียวนะครับนี่มากี่รอบก็ต้องเก็บทุกรอบนะครับเอาไว้ทำอะไรนะหรอไว้สำหรับใช้เป็นพลังงานลงห้องแลบนะครับ โอเคนี่ทรายให้เราพ่วงมาด้วยนะมาขุด ประมาณนี้ครับผม นานๆทำคลิปทีครับผม ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับผม รู้สึกว่ากิจกรรมแต่ละอย่างมันวนลูปซะเหลือเกิน <laughs> ไม่เป็นไรครับผมมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวค่อยเข้ามาทำ แต่ก็อีกหลายที่อยู่นะที่ผมยังไม่ได้ไปนะยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับทุกคน ผีก็ค่อนข้างเลือดเยอะนะครับ อุ้ยชุดแตกเลย ขุดไปครับผม มีผีวิ่งมาเรื่อยๆนะทุกคนตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ได้ทรายมาสอง ขุดไปครับผม มีแร่นั่นด้วยนะแร่แร่อะไรอะแร่คอร์สเหรอ แร่คอร์สใช่ไหม ฟังแองน่าจะเลือกกันแบบนั้นนะครับ เอามาทำ ทำกระจกหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็นานมาแล้วครับไม่ได้เล่นนานแล้วไม่ได้ทำแต่ส่วนมากนะหรอ คือผม เขาเรียกอะไรอะ เราจะไปหากระจกที่ท่อน้ำเสียนะครับตรงนั้นจะ drop ดีมากเลยนะ แนะนำให้ไปทำตรงนั้นแล้วเราก็เอาเตาหลอมเราไปทำเผาแร่ดีกว่าครับเผาแร่เหล็ก ไว้สำหรับใช้งานนะครับใช้เยอะมากเลยเหล็กเนี่ย โอ้ยคอร์สเยอะมากเลยว่ะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวลองขุดให้ดูนะครับ นี่ได้คอร์สมาหนึ่งก้อนเดี๋ยวนะเปลี่ยนเป็น อันนี้ดีกว่าขี้เกียจกดแล้วครับผม ปล่อยให้มัน run auto เลย นี่อะไร สังเกตผีไม่ค่อยวิ่งนะครับถ้าเราไม่ไปตีมันนะ แต่เราต้องเคลียร์นะครับเพราะว่าเราจะไปข้างหน้าตรงนั้น นี่ได้มาหนึ่งก้อนแล้ว ได้ทีละก้อนเองนะทุกคน ถ้าเป็นฝั่งแอ่งมันจะได้ทีละสองหรือสามไม่แน่ใจนะ ผมก็ลืมแล้วไม่ได้เล่นนานแล้ว โอเคครับ ขุดไปเพลินๆนะครับผม <laughs> ทุกคนเล่นไปถึงไหนแล้วครับ เคยมาแล้วยังครับผมแต่ละคน ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปดูก็ได้นะครับ หรืออยากรู้เรื่องอะไร หรืออยากให้ผมไปที่ไหนนะครับ ลองเสนอมาด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า เออ ไม่มีฟีลลิ่ง <laughs> ไม่มีคอนเทนต์มากเลยตอนเนี้ย แต่ฟังแอ่งจริงๆผมก็เหลือหลายอย่างอยู่แล้ว แต่ว่ามันยังไงไม่รู้ครับผม ก็เลยปล่อยไปก่อน ทำคลิปอื่นไปด้วย ติดเกมอื่นด้วยตอนเนี้ย ประเด็นหลักๆคือติดเกมอื่นนี่แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมค่อยๆทำไล่ๆทำทีหลังครับผม เยอะจังเลย โอ้ยตรงนี้ เคลียร์ดีไหมนะ สามกองเลย นี่ไง ลากมาทีละตัว โอเคครับผม ไม่เคลียร์ก็ไม่ได้นะครับ ตรงนี้มีตั้งสามกองเนี่ย โอ้ยมีข้างในอีกหนึ่งอันนะครับ ไม่รู้เลยว่าแมปหนึ่งมันมีเยอะแค่ไหนนะครับ ทรายเนี่ย ก็จะขุดให้ครบแล้วลองให้นั่นคร่าวๆดูนะครับ คำนวณคร่าวๆดูนะ ว่าจะได้กี่อันนะครับ ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วนะ ถ้ามีอีกโซนหนึ่งมีตัวไอ้นี่ด้วย พ่นอ้วกด้วยนะโอเคครับ น่าจะหมดแล้วนะ หรือเปล่า ตอนนี้เราก็มาแล้ว หมดยัง ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็หมดแล้ว มีคอร์สด้วยตรงนี้ ทรายน่าจะหมดแล้วนะทุกคน คร่าวๆก็ได้นี่นะครับ สามสิบแปดชิ้นนะ แต่ส่วนคอร์สนี้ผมขุดให้ดูเฉยปะ เราย้ายอีกที่หนึ่งดีกว่า เราสามารถเดินไปอีกแมปหนึ่งแล้วเราก็เดินกลับมาที่เดิมอย่างนี้นะครับ แมปมันก็จะรีใหม่นะครับ เหมือนกับป่าแดงหรือว่าหินหินแดงอย่างนี้นะครับ เราก็มาตรงนี้เลย นี่พาไปดูเสาสัญญาณด้วย โอเคครับผมเข้ามาในที่เสาสัญญาณเรียบร้อยแล้ว มีอันนี้อะไรเนี่ย เปลี่ยนอาวุธก่อนครับ เราต้องสู้กับโจรสลัดนะ นี่ตีไปครับผม โอเคเก็บสลายครับผม อันนี้จำเป็นนะ จำเป็นจริงๆ ถ้าคนชอบลงที่ห้องแลบนะทุกคน ต้องเก็บไว้นะเอ๊ะตายไปหนึ่ง อุ้ยตีแรง ตีแรง ชุดแตกแล้ว ย่องตีข้างหลังก็ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ โอ้ได้เยอะเลยนะ สไลด์ นี่ทุกคนมันจะให้ซ่อมตรงนี้นะ นี่หอสังเกตการณ์ตรงเนี้ย แล้วเราก็จะเปิดแผนที่ได้อีกที่หนึ่ง พาเคลียร์ตรงเสาสัญญาณด้วยนะ โจรนี้ก็น่าจะเกิดเรื่อยๆนะครับ จริงๆผมเคลียร์ไปจบแล้วนะครับ รอบแรกที่มาเปิดแมปนะ เคลียร์ไปจบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ไป กดอะไรได้ไหม กดไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเปิดไปแล้วนะจะตาย ใช้ปืนดีกว่า นี่ประหยัดดี อุ้ยปืนก็แตก โอเค ของไม่ drop ด้วยนะ ที่หอคอยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อุ้ยนี่ไงสาหร่ายสองชิ้น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ของที่ได้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปขุดแร่ขุดทรายต่อนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ